ครับสวัสดีครับผมภาคย์ จริยานุกูลพันธ์นะครับหน่วยงานตรวจสอบภายในทำการรายงาน Weekly Report ครั้งที่ 40 นะครับของปี 2558 นะครับ ระหว่างวันที่ 12 ถึง 16 ตุลาคม พุทธศักราช 2558 นะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับมีประเด็นเพิ่มเติมนะครับในส่วนงานพอสมควรนะครับทีนี้เรามาดูในแต่ละ งานก่อนว่ามีงานอะไรบ้างที่เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นะครับ ในสัปดาห์นี้งานแรกคืองานตรวจนับสินค้านะครับณปัจจุบันก็มีสินค้าที่อยู่ในคลังของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับเราจะมาดูแต่ละตัวกันดังนี้นะครับตัวแรกนะครับเป็นตัวของสเต็มเซลล์นะครับสเต็มเซลล์ยกยอดมาจากสัปดาห์ที่แล้ว 3,358 นะครับในสัปดาห์นี้นะครับมีการขาย แบบเงินสดนะครับแบบเงินสดก่อนเลยนะครับ136 ชิ้นนะครับคือส่งเบิกส่งให้บริษัท D24 เนี่ย100 ชิ้นนะครับ ขายแบบ1ชิ้นได้3ชิ้นนะครับขายแบบ2ชิ้นขายไม่ได้นะครับขายแบบ3ชิ้นได้9ชิ้นและขายแบบ12ชิ้นหรือ1โหลได้24ชิ้นนะครับ รวมเป็นเงินนะครับที่ขายแบบ เงินสดนะครับอยู่ที่ 108,740 บาทแล้วก็มีการเบิกให้ ลูกค้าของคุณน็อตแบบเครดิตนะครับ30ชิ้นนะครับเป็นเงิน 21,300 บาทนะครับนี่คือทำให้ณปัจจุบันทำให้ในสัปดาห์นี้มีสินค้าออกจากคลังแล้วก็ เบิกให้ตัวแทนฟรี1กล่องนะครับทำให้สินค้าออกจากคลังในสัปดาห์นี้อยู่ที่167กล่องนะครับ คงเหลือณวันนี้อยู่ที่ 3,191 นะครับ สินค้าที่ควบคู่ไปกับในส่วนของตัววิว่าก็คือ Double Dose นะครับ ตั้งแต่วันที่ 12 นะครับเรายอดยกมา 1,095 นะครับในสัปดาห์นี้มีการเบิกออกไปทั้งสิ้น 46 กล่องนะครับเหลือในคลังอยู่ที่ 1,049 กล่องนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูสินค้าตัวถัดไปก็คือโคล่านะครับเป็นสินค้าใหม่รับเข้ามา 86 กล่องและก็ขายไปได้1กล่องนะครับตอนนี้เหลืออยู่85กล่องนะครับ ราคากล่องละ980 บาทนะครับก็อยู่ในคลังเรียบร้อยแล้วมีการแพ็กเกจเรียบร้อยนะครับตรงนี้ได้รับความช่วยเหลือจากน้องเต้ยนะครับพี่เหมียวแล้วก็เจนะครับในการช่วยแพ็คของนะครับต่อมานะครับเป็นขวดส่วนดอลฟินนะครับดอลฟินนะครับมีสินค้าคงเหลือจากสัปดาห์ที่แล้ว79นะครับสัปดาห์นี้ก็เหลือเท่าเดิมคือ79นะครับ ต่อมาคือ เคลรี่นะครับเพิ่งเข้ามาสัปดาห์นี้เองนะครับเพิ่งเข้ามาสัปดาห์นี้ เข้ามาทั้งสิ้น 500 กล่องนะครับราคาขายกล่องละ 790 บาท ซึ่งมีโปรโมชั่นเพิ่มเติมต่างๆ มากมายนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ ยังขายไม่ได้คงเหลืออยู่ที่ 500 กล่องเช่นกันนะครับ ต่อมาสุดแล้วก็มีตัวดอลฟินนะครับ ยกมาจากสัปดาห์ที่แล้วอยู่ที่ 130 นะครับ มีเบอร์ 1 61 นะครับ เบอร์ 2 31 เบอร์ 3 38 รวม 130 กล่อง สุดท้ายนะครับ เป็นสินค้าที่ส่งไปขายที่ตัวทีวีดิเรกนะครับสำหรับมาดามโอลี่นะครับ 150 กล่อง คงเหลือในคลังอีก 50 กล่องนะครับ ยังขายไม่ได้นะครับ ต่อมาเรามาดูการตรวจการใช้รถยนต์ประจำสัปดาห์ก็มีน้องเมย์นะครับหน่วยงาน HR แล้วก็มีน้องเต้ยรวมถึงน้องนุ่นนะครับ ช่วยในการตรวจนะครับ ต่อมานะครับเป็นการจ่าย Incentive ประจำสัปดาห์นะครับ ซึ่ง Incentive ประจำสัปดาห์นี้นะครับ จ่าย 100 บาทนะครับ จ่ายไปแค่ชุดเดียว 100 บาทนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนกับผลประกอบการ Q Pro U 103 ถึง 112 นะครับ ส่งมอบไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการประชุมร่วมนะครับ กับ manager หลาย ๆ ฝ่ายนะครับ กับยางกูรูนะครับ เมื่อวานก็มีประชุมร่วมนะครับ มีการประชุมค่าคอมนะครับ แล้วก็มีการปรับปรุงเงื่อนไขนะครับ ร่วมลงทุนจากอาจารย์สมบัติส่งมานะครับกับ KPN นะครับ ผมได้ส่งต่อให้ทางพี่ไก่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีการสรุปยอดขายอัปเดตวีว่านะครับ เมื่อวันจันทร์นะครับ จนถึง week ปัจจุบันนะครับ สุดท้ายนะครับน้องนุ่นได้สรุปในส่วนตัวการขายวีว่าแบบเครดิตนะครับ ส่งกับพี่ปุ้ยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สัปดาห์นี้ยังไม่มีงานค้างอะไรเพิ่มเติมนะครับ นี่ก็คือภาพรวมนะครับของหน่วยงานตรวจสอบภายในประจำ week ที่ 40 นะครับ ขอจบรายงานที่ report นี้ครับ ขอบคุณมากครับ